มาแล้วครับขบวน 517 นะครับ หยุดวิ่งไปหลายวันนะครับ ไม่รู้ช่วงนี้เป็นอะไรนะครับ517 วิ่งวันหนึ่งก็หยุดไป 3-4 วันนะครับ ขบวน 517 ขบวนตอง 5 กับขบวน 535 ก็ยังไม่มานะครับ ตอนนี้อยู่แถวช่องสำราญนะครับ ขบวน 535 นี่ปลดดีเซลไปช่วยขบวน 535 นะครับเนี่ยช่วยกันไปช่วยกันมานะครับ ตอนนี้หัวรถจักรขึ้นเขาไม่ไหวนะครับ เลยต้องปลดไปช่วยนะครับ น่าจะมืดไม่ได้ถ่ายครับ ขบวน 535 กับตอง 5 นะครับ อยู่อีกไกลเลยครับ ช่องสำราญไปแล้วครับขบวน 517 เดี๋ยวจะมีขบวน 532 วิ่งมานะครับ ผ่านบ้านแฮดมาแล้วครับขบวน 532